สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ร้าน ต.เจริญการยางค่ะ พบกันช่วงเที่ยงนะคะพี่ๆใครพักทานข้าวอยู่ตอนนี้นะคะ แวะมาทางนี้ก่อนลูกค้าขานะคะ วันนี้จะมาอัปเดตสินค้าเข้าใหม่ แล้วก็จะมีอัปเดตรีวิวนะคะ หน้าร้านให้พี่ๆได้ชมด้วย สนใจเป็นยางเบอร์อะไรนะคะ สามารถพิมพ์เข้ามาพูดคุยสอบถามได้เลยค่ะนะคะ ยินดีแจ้งราคานะคะ ลูกค้าขา เป็นแม็กพร้อมยางรุ่นไหนนะคะ ลองดูซิเผื่อทางร้านมีนะคะ เผื่อทางร้านมี เล็งชุดไหนไว้สอบถามราคาเบื้องต้นไว้ก่อนได้เลยค่ะ ใช้รถรุ่นอะไรอยู่เนาะนะคะ ตอนนี้นะคะที่กำลังเปลี่ยนก็จะมียางขอบ สิบห้า ลูกค้าขายางรถเก๋งขอบ สิบห้า ยาริสนะคะ City Vios Honda Jazz เนาะ หนึ่งแปดห้า หกสิบ อาร์ สิบห้า ถ้าเป็นสเปคนี้ทางร้านมียางใหม่นะคะหลายค่ายหลายแบรนด์ให้เลือกลูกค้าขานะคะ มีเดตัน ห้าพันห้าร้อย เดตัน by Bridgestone นะคะ สี่เส้น ห้าพันห้าร้อย ยางใหม่ปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วก็ Dunlop ก็มีค่ะ Dunlop อยู่ที่ เจ็ดพัน นะคะ มี Bridgestone ด้วยลูกค้าขานะคะ หรือจะเป็นแม็กพร้อมยางดีนะคะ แล้วก็จะมี Ford นะ Ford ชุดจัดโปร Ford ชุดจัดโปร ตอนนี้ ลูกค้าน่าจะเลือกแล้วหนูคิดว่านะคะ พี่เขาเอาเป็นขอบ ยี่สิบ ของเดิมเนี่ยนะคะของเดิมขอบ สิบเจ็ด อ่า เปลี่ยนยางรอบนี้อยากจะ up size อัปเกรดนะคะ เป็นขอบ ยี่สิบ ก็ได้นะคะ สิบแปด ก็ดีเนาะลูกค้าค่ะ เลือกได้เลยพี่ๆค่ะนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าต่างขนาดก็จะเพิ่มส่วนต่างนิดนึงเนาะลูกค้าค่ะ พักเที่ยงแล้วทานข้าวหรือยังพี่ๆนะคะ เดี๋ยวมาอัปเดตล้อฟอร์ดกันก่อนเนาะ อัปเดตล้อฟอร์ดกันหน่อยค่ะ นี่เลยพี่ๆค่ะนะคะ นี่เป็นล้อฟอร์ดฟอร์ดชุดจัดโปรมีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีขอบ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ขอบ ยี่สิบ นะ สิบเก้า ไปไหนอะ สิบเก้า ไม่มีพี่นะคะ <laughs> มีลูกค้าถามนะคะอ่ะจัดโปรล้อฟอร์ดค่ะ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด แล้วก็ขอบ ยี่สิบ อ่ะล้อเก่าขนาดเดียวกันนะมาแลกซื้อล้อใหม่จ่ายเพียง หนึ่งหมื่นหกพัน บาท ลูกค้าถามมาขอบ สิบเก้า มีไหมครับน้องนะ ไม่มีลูกค้านะคะ แต่ขอบ ยี่สิบเอ็ด มีนะพี่ขอบ ยี่สิบเอ็ด มีแล้วจ้ะลูกค้าค่ะนะคะ แต่ว่าน้องยังไม่ได้ไม่ไม่ได้เอาเข้ามาลูกค้าเนาะ พี่ครับขอเบอร์โทรหน่อย พี่ครับขอเบอร์โทรหน่อย ลูกค้าเอ่อออกจาก stream ออกจากไลฟ์ไปก่อนนะลูกค้า มีตรงโปรไฟล์หน้าช่วงเหรอพี่นะคะ พอดีข้อความมันเด้งมาเนาะ อ่ะอันนี้จะเป็นขอบสิบ ยี่สิบลูกค้าค่ะ ยี่สิบ ตอนนี้มีของหลายชุดนะคะ สิบแปด ก็พอมี สิบเจ็ด ก็เยอะลูกค้าใครที่ใช้ฟอร์ดนะคะขับเดิมเน้นใช้งานเนาะถึงรอบเปลี่ยนยางแล้วพี่มานะลูกค้าค่ะ เอาของเก่าขนาดเดียวกันมาแลกซื้อล้อใหม่ลูกค้าล้อใหม่นี่คือได้ทั้งแม็กแล้วก็ยางใหม่เลย ล้อและยางป้ายแดงถอดศูนย์ค่ะถอดก่อนใช้งานจริงยางปี สองพันยี่สิบสี่ นะลูกค้าใหม่มากๆค่ะเส้นสีหน้ายางมีให้พี่เห็นแน่นอนทั้งสี่เส้นนะคะปี สองพันยี่สิบสี่ มีหลายชุดพี่ๆมาเลือกได้เลยเนาะอันนี้จะเป็นขอบยี่สิบตัวนี้จะเป็น Wildtrak ขอบยี่สิบค่ะ หนึ่งหมื่นหกพัน ลูกค้านะคะ หนึ่งหมื่นหกพัน แล้วพี่แล้วก็ตัวสปอร์ตตัวสปอร์ตจะขายดีนะคะถ้าเกิดว่าแยกขายโดยที่ไม่ได้จัดโปรตัวนี้จะราคาเอ่อ ราคาสูงกว่าเพื่อนลูกค้านะคะหมื่นหกเหมือนกันพี่ๆนะคะมีหลายชุดอยู่ตอนนี้ตัวสปอร์ตน่าจะมีเป็นสิบชุดลูกค้ามาเลือกเอาเลยพี่ๆขอดูสัปดาห์หน่อยสิสัปดาห์ที่เท่าไหร่นะคะ อยู่ไหนละสัปดาห์ชุดนี้สัปดาห์ที่หกพี่ๆค่ะ มีให้เลือกหลายชุดอยู่ลูกค้ามาเลือกนะอันนี้สิบห้านี่ค่ะสัปดาห์ก็จะเหลื่อมกันไปรุ่นนี้ก็ เป็นแม็กซี่ก็อตแบ็คค่ะยางนะคะจะเป็น Goodyear ลูกค้าถ้าเป็นขอบสิบแปดแล้วขอบยี่สิบยังติดมาเป็น Goodyear นะพี่นะนะคะคือยางรุ่นปัจจุบันปีสองพันยี่สิบสี่เนาะสิบหก สิบเจ็ดยางเป็น Bridgestone ลูกค้า ถ้าเกิดว่าเน้นใช้งานจากสิบหกใส่สิบเจ็ดก็พอนะคะสิบเจ็ด สิบเจ็ดก็พอลูกค้าถ้าเน้นใช้งานแต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะเพิ่มสีสันในการขับขี่นะคะมีกิมเมคมีลูกเล่นเนาะนะคะ เพิ่มสีสัน ให้สวยโดดเด่นลูกค้าใส่สิบแปดก็ได้ยี่สิบก็ดีนะคะหากลูกค้าชื่นชอบใส่ได้เลยนะคะถ้าเป็นเอเวอเรสต์ก็เหมาะอย่างยิ่งที่จะเอาเป็นขอบยี่สิบเนาะพี่น้องนะคะเพราะรุ่นใหม่ล้อรุ่นใหม่มีแต่ล้อสวยๆลูกค้านะคะมีแต่ล้อสวยๆเนาะอันนี้สิบ ยี่สิบลูกค้าทั้งนั้นเลยยี่สิบทั้งนั้นเลยพี่นะคะฮะ ไทเทเนียมไทเทเนียมมีลูกค้าหมื่นหกเท่ากันพี่ๆร้านอยู่ที่ไหนร้านอยู่จังหวัดปทุมธานีค่ะถนนเส้นเลียบคลองเปรมประชากรมาไม่ถูกหาร้านไม่เจอนะคะพี่ออกจาก stream นะคะไปหน้าช่องเนาะมีลิงก์มีแผนที่มี location นะหรือทักแชทหาแอดมินได้เลยลูกค้าค่ะอยากจะดูภาพเพิ่มเติมฝั่งนี้ก็จะเป็น โอ้เขาย้ายไปฝั่งนู้นหมดแล้วลูกค้าปกติมันจะมีสองสองฝั่งเนาะอันนี้จะเป็น Wildtrak นะคะ Wildtrak ขอบยี่สิบลูกค้า และยางใหม่มีหลายเบอร์พี่ๆลอง พิมพ์พูดคุยสอบถามได้เลยนะพี่นะนะคะยางใหม่ก็จะมีแต่เป็นสเปคเดิมๆที่ติดรถลูกค้านะคะถ้าเป็นยางแบบว่าเป็นล้อแต่งนะคะล้อซิ่งอะไรน้องยังไม่มีไม่ได้เอามาลงลูกค้าก็จะเน้นเป็น ยางเดิมยางเดิมเบอร์เดิมที่มันติดมากับรถอะลูกค้านะคะพี่ๆอ่ะ ลูกค้าอ้อมมาทางนี้ <laughs> ลูกค้ามาผิดทางหรือเปล่าปกติทางเข้าอยู่นี่นะคะไอ้แอบไว้ดู ลูกค้าเดินอ้อมมาหลังร้านอืมแสดงว่าลูกค้าเกรงใจเราเนาะพี่ๆ <laughs> ปกติเนี่ยเราต้องเกรงใจลูกค้านะคะเออไปดีกว่าเราไป ไปนะพี่ๆมา สองห้าห้าหกห้าสิบเจ็ดโอเคได้เลยพี่ๆสองห้าห้าหกห้าสิบเจ็ดน้องมีหรือเปล่ามีลูกค้า ติดติดมากับอีสุพี่เอาเป็นแม็กพร้อมยางไหม คุณพี่ คุณพี่สายชน คุณพี่สายชนเอาเป็นแม็กพร้อมยางไหม เพราะว่าถ้าใช้ อี สูนะแม็กพร้อมยางจะคุ้มนะลูกค้าหนูพาไปดูเนาะไปดูไหมไปเดินตามมานะ เดินตามมาเลยจ้า ถ้าเป็นเฉพาะยางก็จะมี Dunlop ค่ะ Dunlop อยู่อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทแกะจากอีซูให้ถ้าเกิดพี่ใช้อีซูนะเป็น Highlander หรือเป็น มิวเซเว่น มิวเอ็กแจ้งหนูได้เลยนะคะเดี๋ยวแนะนำให้แล้วก็จะมียาง Bridgestone ถ้าเป็นเฉพาะยางนะพี่นะ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย แล้วลูกค้าเพิ่มอีกจิ๊ดหนึ่งจิ๊ดเดียวจริงๆค่ะเพิ่มอีกอ่าสมมุติว่าไปดูดีกว่าจะได้เห็นของเลยเนาะ จะได้เห็นของเลยค่ะนะคะ แทนแทนแทน อ่า ยี่สิบยังอยู่นะพี่ อาร์ เอส ค่ะ Elegant สวยนะตัวนี้นะคะพี่ใส่ได้ไหมตัวนี้ถ้าพี่ถ้าเกิดสมมุติว่าพี่ชอบนะคะ ได้ลูกค้าได้เลยสิบแปดนะคะแต่ถ้าเน้นใช้งานเนาะพี่เนาะเอาสิบเจ็ดก็พอนี่เลยพี่ๆค่ะตัวนี้ อุ้ยทำไมมุมกล้องโทรศัพท์มันเป็นเลนส์วายอีกแล้วลูกค้าแต่ไม่เป็นไรเนาะ พี่ให้อภัยหนูได้ไหม หรือใครไปปรับกล้องอีกแล้วเนี่ยกล้องมันเป็นเลนส์วายมันจะยืดนิดนึงนะพี่เนาะโอเค อ่า อันนี้จะเป็นสองห้านะคะหกห้าสิบเจ็ดอย่างที่พี่ถามเนาะ Bridgestone สี่เส้นหมื่นห้าพันห้าร้อยบาทพี่เพิ่มอีกนิดนึงได้เป็นแม็กพร้อมยางเลยลูกค้านะคะจ่ายเพียง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทลูกค้าก็จะได้เป็นยางคู่ตัว Bridgestone พร้อมล้อใหม่แม็กใหม่นะพี่ๆนะถ้าเกิดว่าล้อรุ่นเก่าเป็นไงคะพี่รุ่นเก่าเนาะสมมุติว่าใช้อีซูนะคะมีฝาครอบหลุดหลวมหล่นหายเป็นเรื่องปกติลูกค้าไม่ต้องซีเรียสนะคะถึงรอบเปลี่ยนยางแล้วมาเอาใหม่ยกชุดแบบนี้เป็นวัสดุอัลลอยชิ้นเดียวกันใช้น็อตยึดจากด้านนอกลูกค้าค่ะโชว์หัวน็อตไปเลยสวยๆเนาะพี่ๆไม่ต้องซื้อเพิ่มด้วยมีแถมฟรีนะคะในชุดล้อ มิลลิ่งแล้วครบ จบราคานี้ถ้าเกิดว่าราคาย่อมเยาวกว่านั้นนะคะ ล้อมิวค่ะล้อ MU-X รุ่นใหม่นะคะตัว Active เอ่อยางจะติดมาเป็น Dunlop ลูกค้าขายางล้อ MU-X ยางจะเป็น Dunlop ได้ยางปี สองพันยี่สิบสี่ ด้วย หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทรวม turn ลูกค้าเลือกได้เลยนะคะสเปคยางเบอร์เดียวกันเลยอย่างที่พี่ถามนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเพิ่มงบประมาณอีกนิดนึงก็จะได้เป็นแม็กพร้อมยางดีไหม หรือพี่อยากจะได้เฉพาะยางก็ได้ลูกค้านะ อ่ะน้องแจ้งแล้วนะสองราคาเลยลูกค้าพรุ่งนี้ร้านก็เปิดค่ะหยุดทุกวันพุธลูกค้าร้านเราหยุดทุกวันพุธค่ะพี่สองหกห้าหกห้าสิบเจ็ด Bridgestone ถ้าเป็น Bridgestone เบอร์เนี้ยมันไม่มียางถอดลูกค้าคุณพี่ คุณพี่ November นะคะ คุณพี่ถ้าเป็นสองหกห้าหกห้าสิบเจ็ดยางป้ายแดงยางถอดไม่มีลูกค้าเอาเป็นยางใหม่ไหมราคาก็ soft อยู่ลูกค้าเดี๋ยวหนูพาไปดูนะ เนาะมันมียางโยโกฮาม่าหมื่นสี่ห้าร้อยพี่แล้วก็ Bridgestone Bridgestone มีทั้ง เอ ที มีทั้ง เอช ที เลยลูกค้าเลือกได้เลยนะ เอ ที จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาท เอช ที จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทเดี๋ยวน้องพาไปชมเมื่อกี้ลูกค้าเดินอยู่เนาะ เราให้ลูกค้าไปก่อนนะพี่นะ ไปเลยค่ะ หุ่นลูกค้าอันนี้จะเป็นสอง สองหกห้า หกห้าสิบเจ็ดนะคะเป็น High Terrain วิ่งทางเรียบพี่ใช้งานแบบไหนวิ่งในเมืองไหมหรือว่าอยู่ต่างจังหวัดแจ้งน้องได้เลยเดี๋ยวน้องแนะนำให้นะคะหรือจะเป็นโยโกอยู่ข้างกันลูกค้า หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย นะคะ Bridgestone หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ลูกค้ารวมติดตั้งใส่ถุงให้เรียบร้อยเลยเป็นราคาโปรโมชั่น นะคะ ต่างจังหวัดจะส่งได้นะลูกค้าค่ะวันนี้หนูก็มีส่งของอยู่ นะ แล้วก็ อย่าลืมแจ้งพี่ๆเนาะ ลีดเดอร์มาแล้วลูกค้าขาลีดเดอร์มาแล้วนะคะ ขอบสิบแปดหลังจากที่ของไม่มีสักสองอาทิตย์ได้พี่ๆขานะคะเนาะมีลีดเดอร์เข้ามาแล้วค่ะตอนนี้นะคะอัปเดตล่าสุดเลยเหลือสามชุดแล้วพี่ๆค่ะเพราะว่าจองมัดจำจองไปหนึ่งชุดเนาะลูกค้าจองเป็นยางมิชลินนะคะราคาเท่ากันลูกค้าจ่ายเพียง สองหมื่นเก้าพัน บาทราคานี้ลูกค้าได้ทั้งแม็กและยางเลยลูกค้าขาล้อแท้ล้อเดิมสเปคศูนย์และยางนะคะที่ติดมาก็คือ ใหม่มากยางป้ายแดงถอดศูนย์ลูกค้าถอดก่อนใช้งานจริงเส้นสีคืออยู่ให้ลูกค้าเห็นแน่นอนอย่างชุดนี้ลูกค้าเมื่อเช้าหนูถ่ายชุดนี้ลงไปเนาะสัปดาห์ที่ยี่สิบเจ็ดนะคะยี่สิบเจ็ดปีสองสี่เนาะพี่นะอ่ะให้ดูยางค่ะพี่เนาะโอ้โหเป็นไงลูกค้าใหม่มาก ล้อยางต่างจังหวัดเท่าไหร่ชุดไหนคะคุณคุณโอ้ยหนูจำลูกค้าได้แล้วนี่ลูกค้าสั่งล้อนี้ไว้นะ นี่ ใช่ไหมคุณพี่ คุณพี่มิตร ใช่หรือเปล่าน้องจำได้นะ นี่ Elegant ลูกค้าทัก inbox เนาะนะคะทักแชททักหาน้องได้เลยลูกค้า ใช่หรือเปล่า อืมไปทักลูกค้ามัวซัวจริงหนูจำพี่ได้นะคะอ่า ใช่นั่นไงลูกค้าสั่ง Elegant นี่เห็นไหมเห็นไหมพี่สวยมากลูกค้าอุ้ยพาพี่มิตรไปดูดีกว่า ขอโทษนะพี่นะ <laughs> เอออ่ะลูกค้าพี่จะได้สินค้าชุดนี้เลยนะสัปดาห์ที่ยี่สิบสองปีสองพันยี่สิบสี่ค่ะนะคะตัวนี้เลยลูกค้า มีน็อตแท้ศูนย์เดี๋ยวมิลลิงลูกค้าไปใส่รุ่นใหม่รุ่นเก่าหรือรุ่นใหม่ รุ่นเก่าไหม ถ้าเป็นรุ่นเก่าเดี๋ยวน้องมิลลิงไปให้นะคะครบเลยแล้วก็จะมีฝาฝาครอบดุมเนาะน็อตแท้ศูนย์นะคะเอาไปให้เรียบร้อยเลยนะลูกค้าเดี๋ยวรายละเอียดแบบค่อย inbox หลังบ้าน ค่อยว่ากันเนาะพี่เนาะนะคะนี่ฝาใหม่ เดี๋ยวหนูส่งไปให้นะคะในในชุดล้อนี่แหละนะลูกค้าสองพันเจ็ดหรอลูกค้าของพี่เป็นมิวเซเว่นใช่ไหมลูกค้าหรือเป็นมิวเอ็ก เดี๋ยวค่อยไปหลังบ้านเนาะค่อยว่ากันนะพี่ๆนะนี่เลยลูกค้าค่ะโอ้โห วันนี้นะใส่เสื้อแดงสีแดงแรงฤทธิ์เนาะลูกค้ารถก็แดงนะคะ สวยงามคันนี้ลูกค้าเลือกเปลี่ยนเป็นขอบยี่สิบนะคะตัว Next Gen Sport อ่าแม็กจะเป็นสี Gloss Black ค่ะยางปีสองพันยี่สิบสี่มีหลายชุดลูกค้ามาเลือกได้เลย รู้สึกว่าจะมีของเข้าอยู่นะวันนี้ลูกค้าไปไหมไปดูไปดูหน้าร้านเนาะ มาอีกแล้วเหรอรุ่นนี้มาแล้วจ้ะมาอีกแล้ว เอาอะไรวะกลับบ้านอีกเหรอ ฮะ เปลี่ยนใหม่ อ๋อ อ๋อโอเคนึกว่าจะเอากลับบ้านอีกชุดหนึ่ง เห็นอยู่แวบๆนะลูกค้าน่าจะมาอีกอยู่นะ แทนแทนแทนนี่ไง ลูกค้าว่าแล้วนะคะ มาอีกแล้วลูกค้า นี่ลูกค้าเลือกได้เลยนะมีหลายชุดตัวนั้นจะเป็นขอบสิบแปดขอบสิบแปดก็สิบแปด สิบแปด หมื่นหกลูกค้า ระยองส่งวันนี้ไหมคะส่งวันนี้ลูกค้าพี่ทัก inbox ได้เลยนะหนูจัดส่งให้วันนี้ค่ะลูกค้า ไม่มีเก็บเงินปลายทางคุณพี่คุณพี่ณวพันธ์นะคะไม่มีเก็บเงินปลายทางลูกค้าค่ะนะคะอืม คือทำไมไม่มีเก็บเงินปลายทาง ของราคานี้นะในมุมลูกค้าพี่ในมุมลูกค้าก็จะบอกว่าของราคานี้นะสองหมื่นหมื่นกว่าบาทใครจะไปกล้าโอนเนาะนะคะไม่มีเก็บเงินปลายทางนี่ อันนี้คือในมุมของลูกค้าแต่จริงๆแล้ว มันก็ใช่ลูกพี่เนาะเงินสองหมื่นสามหมื่นก็ต้องขอบคุณลูกค้าที่ ให้ความไว้วางใจทางร้านนะคะ คือทางร้านไม่มีบริการเก็บปลายทางลูกค้า คือเราไม่รู้นะว่าลูกค้าลูกค้าจริงสั่งเล่นสั่งปลอมแบบนี้ลูกค้าเพราะเคยเจอพี่ๆนะคะค่าขนส่งเป็นเป็นของชิ้นใหญ่ค่าขนส่งจะส่งก็คือราคาค่อนข้างสูงลูกค้าค่ะเวลาสั่งไปแล้วติดต่อไม่ได้นะคะปิดเครื่องติดต่อไม่ได้เลยล้มหายตายจากกันไปเลยลูกค้าค่ะตั้งแต่วันส่งบิลส่งของก็คือบล็อกอะไรแบบนี้เนาะก็เลยแก้ปัญหาพี่ๆเพราะว่าของตีกลับมาทางร้านเสียค่าส่งทั้งไปและกลับนะคะอ่าทีนี้ก็เลยแบบตัดปัญหาไม่มีเก็บปลายทางลูกค้าเนาะ โอนก่อนส่งลูกค้าลูกค้าก็ลองศึกษารีวิวหน้าเพจของเรานะไม่โกงลูกค้าแน่นอนลูกค้าเพราะว่าขายในที่แจ้งที่ขายในที่แจ้งก็คือขายอย่างที่พี่เห็นนี่แหละขายออนไลน์ออนไลน์มีทุกช่องทางในแพลตฟอร์มออนไลน์นะคะพี่ก็ศึกษาจนมั่นใจเนาะบางคนก็บอกว่าพี่ดูแล้วดูอีกนะคะแต่ว่าไปแพ้แพ้อะไรคะลูกค้าแพ้ราคาโจร แพ้ราคามิจฉาชีพลูกค้าดูหลายๆที่ดูหลายๆที่ดูหลายๆร้านเป็นการประกอบตัดสินใจนะคะแต่ถ้าเกิดว่าไม่มั่นใจเนาะเงินจำนวนขนาดนี้พี่ทุกวันนี้มันหาเงินยากนะลูกค้าเพื่อความชัวร์เลยพี่หาร้านใกล้บ้านก็ได้ลูกค้าขานะราคาหนีกันไม่มากอันนั้นก็จะดีมากกว่าที่ลูกค้าอย่าไปเสี่ยงโอนในราคาที่ มันถูกเกินไปแต่ทีนี้ว่าบางทีนะ บางคนไม่เคยซื้อเนาะก็ไม่รู้ว่า เท่าไหร่ยังไงอะไรแบบนี้ลูกค้าใช้เวลาศึกษานิดนึงลูกค้านะแต่ที่ชัวร์ๆเลยไม่อยากให้โดนโกงลูกค้านะคะมัน นั่นแหละอย่างที่ว่า เงินทองหายากมากห้าร้อยก็อย่าไปมัดจำจ้ะถ้าอยู่ไหนนะถ้ามันถูกนะพี่วิ่งไปเลยนะยางสองหกห้าหกสิบ อาร์ สิบแปดมีตัวไหนราคาไหนบ้างมีหลายตัวเลยลูกค้ามีหลายตัวนี่หนึ่งสองสามสี่ไม่พี่ มีหนึ่ง มีหนึ่งเท่านั้นนะคะอ่ะมีสองลูกค้ามียางป้ายแดงนะคะมียางป้ายแดงแล้วก็มียางใหม่ลูกค้ายางใหม่เมื่อวานเพิ่งจะมาลงเลยนะล็อตใหม่สวยเนาะลูกค้าสีแดงน่ะคือรถก็สีแดงคิ้วสีดำนะคะตัดรับกับล้อพอดีเลยอันนี้คือหนูแวะก่อน แวะขอบยี่สิบก่อนแวะแวะ ให้พี่เขาก่อนนะคะ ถ้าเป็นยางใหม่ลูกค้าเพิ่งจะมาเมื่อวานลูกค้า นะเดี๋ยวน้องพาไปชมยางใหม่ก่อนนะ ขอบสิบแปดเนาะ โอเคค่ะ ขอบสิบแปดนี่เลยลูกค้าค่ะ จะเป็นยางขอบสิบแปดมาใหม่สองหกห้าหกสิบ อาร์ สิบแปดเบอร์นี้เนาะพี่เนาะ Dueler เอช จี หกแปดสี่เบอร์นี้ที่ร้านขายดีลูกค้าค่ะนะขายดีจริงๆเป็นอีกหนึ่งเบอร์แล้วกันที่ขายดีประจำร้านนะคะสี่เส้น สองหมื่นสองพัน บาท ยางใหม่ปีสองพันยี่สิบสี่ลูกค้ายางเก่าไม่บวมไม่ยินข้างปีไม่ลึกมากก็เอามาหัก turn เป็นส่วนลดหน้าร้านได้นะขอดูหน้างานนะพี่เนาะเผื่อมัน turn ได้นะอันนี้คือเป็นยางที่ไม่ได้จัดโปรโปรรวม turn ยางเก่านะคะก็จะมีบางเบอร์ที่น้องบอกว่าเป็นราคาโปรก็จะเป็นราคารวม turn ยางเก่าประมาณนี้นะลูกค้า สองหมื่นสองพัน บาทแล้วมีโยโกโยโกหนูไม่แน่ใจเลยว่าเขาเขาเลื่อนวันส่งแล้วลูกค้าโยโก หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย อันนั้นก็คือเอายางเก่ามา turn เป็นส่วนลดได้นะคะโยโกฮาม่าแต่ตัวนั้นจะเป็น G Honda จี เก้าสี่ เนาะมันเป็นดอก เอ ที นะคะวิ่งได้ทั้งทางเรียบแล้วก็สายลุยอันนี้คือจะเป็น เอช ที ก็โทรมาดีดีนะพี่นะ <laughs> เวลาไลฟ์สดน่ะอืม เขาก็โทรมาเบอร์นี้แหละเออพี่โทรไปอีกเบอร์หนึ่งได้ไหมลูกค้าได้ไหมครับลูกพี่นะคะพี่โทรไปอีกเบอร์หนึ่งเด้อ อ่ะสัปดาห์ที่เท่าไหร่ สองห้าสองสี่ก็มีสองหกสองสี่ก็มีลูกค้าค่ะนี่คือสัปดาห์อัปเดตล่าสุดเลยใหม่มากๆนะคะใช่สิเป็นยางใหม่อืม ก็ว่างั้นแหละพี่ <laughs> น้องก็พูดแปลกว่าเออยางใหม่แล้วก็จะมียางป้ายแดงลูกค้า อีกเบอร์หนึ่งถ้าเกิดราคา soft soft safe safe มี goodyear ลูกค้า goodyear เอ๊ะพลาด goodyear ไปได้ไงเนาะเรานี่พลาด goodyear ไปได้ไงในในฟอร์ดขอบสิบแปดแล้วลูกค้าสี่เส้น หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทลูกค้าจัดโปรนะใช้ดีไหมน้องก็ใช้ได้นะลูกค้านะ ประหยัดนะคะประหยัดเอ่อสักสองปีดีไหมสามปีเปลี่ยนก็ได้อยู่ลูกค้าเป็นสองห้าห้า หกห้า อาร์ สิบแปดฮะ อาวนมาฟอร์ดอีกแล้วเพราะว่ายางขอบสิบแปดอยากจะแนะนำค่ะถ้ามันราคา soft ๆยางใหม่ปีไม่ไม่ใช่ยางใหม่ลูกค้าเป็นยางป้ายแดงนี่แหละปีสองพันยี่สิบสี่มีหลายชุดอยู่มาเลือกได้เลยนะคะนี่แกะจากตัวนี้แกะจากตัว Next Gen Sport Wildtrak ขอบสิบแปดเนาะพี่เนาะนะคะถ้าเกิดเรียกเรียกชื่อไม่ถูกต้องขออภัยเนาะพี่เนาะ สองห้าห้า หกห้า สิบแปดใส่แทนสองหกห้าใส่แทนสองห้าห้า หกสิบ อาร์ สิบแปดได้เลยนี่จะเป็นซีรีส์หกห้าต่างกันตรงไหนครับน้องต่างกันที่หน้ายางประมาณบวกลบไปเลยนะคะประมาณประมาณไหนนะประมาณหนึ่งเซนลูกค้าบวกลบไปเลยแต่ว่าดูด้วยสายตาเนี่ยแทบจะไม่ต่างพี่ๆเนาะนะคะแล้วนี้ หก หกสิบก็คือซีรีส์ยางคือความสูงลูกค้าก็จะได้เพิ่มมาอีกนิดนึงนะคะแต่โดยเฉลี่ยแล้วก็คือนิดนึงลูกค้าเซนนึงพี่ว่าเยอะไหมประมาณนี้เนาะ นี่นี่นี่อันนี้ข้อมือเนาะอันนี้หนึ่งเซนนะลูกค้า นะพี่ๆ ตัวไหนอีกลูกค้าพี่ทานข้าวหรือยังเนี่ยตอนเที่ยงอ่ะตอนนี้พักเที่ยงอยู่ใช่ไหมพี่กินข้าวกับอะไรเอ่ยนะคะกินข้าวกับอะไร ตอนเที่ยงนี่ต้องกินอะไรก๋วยเตี๋ยวไหม ไม่ครับพี่กินแกงใต้โอ้โหร้อนแรงนะคะ เรียบร้อยลูกค้า อุ๊ย ถอยหลังนิดนึงพี่ๆจะไม่พลาดเด็ดขาดเพราะว่าพลาดมาหลายรอบแล้วนะคะยางขอบยี่สิบลูกค้ายางขอบยี่สิบใครที่ใช้ Legender เนาะ จี อาร์ Sport หรือจะเป็น Mu นะคะ Mu X เนาะถึงรอบเปลี่ยนยางหรือยังยางขอบยี่สิบน้องมียางใหม่นะยางตัวนี้จะเป็น Dunlop นะคะ พี ที สาม เอ ลูกค้าขาตัวนี้สองห้า สองหกห้า ห้าสิบ อาร์ ยี่สิบนะสี่เส้น หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเป็นโปรโมชั่นรวมเทิร์นนะคะ สองหกสองสี่ นะคะนี่สัปดาห์สัปดาห์ยางลูกค้าไม่ใช่ราคานะราคาสี่เส้น หมื่นเก้าพัน ลูกค้ารวมติดตั้งใส่ถุงให้เรียบร้อยเลยต่างจังหวัดล่ะต่างจังหวัดน้องส่งให้ฟรีเอาไหมต่างจังหวัดส่งฟรีนะสี่เส้นเลยลูกค้ามีแถมจุ๊บลมให้ด้วยถ้าเกิดมาที่หน้าร้านเนาะก็จบจ่ายราคานี้เลยนะคะอ่าเปลี่ยนจุ๊บลมลมไนโตรเจนยางมีรับประกันหลังการขายแล้วมียางล็อกโคไหมล็อกโคจะอยู่ตรงนั้นเลยยางล็อกโคสี่เส้นเหมือนกันลูกค้า หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะสัปดาห์ใหม่ด้วยลูกค้ามามาพร้อมกันเนี่ยมาพร้อมกันกับขอบยี่สิบสัปดาห์รู้สึกว่าจะเป็นยี่สิบขึ้นแล้วพี่ๆนะคะใครที่ใช้ล็อกโคถึงรอบเปลี่ยนยางหรือยังนะคะ อ่าถึงรอบเปลี่ยนยางแล้วมาได้เลยพี่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทใหม่ยางใหม่เลยนะคะ หรือไม่ใช่ล็อกโคก็ใส่ได้อยากจะลองใส่เป็นยางแนวนี้นะคะได้เลยลูกค้าค่ะรุ่นใหม่ๆ เอ ที พี่กลัวดังใช่ไหมไม่ต้องกลัวลูกค้าค่ะดังแน่นอน <laughs> ลูกค้าหนูพูดเลย หนูพูดได้นะพี่นะเออ ไม่ดังลูกค้าค่ะเพราะว่ารุ่นใหม่ๆเนาะมีนวัตกรรมนะเขาก็ทำมาเพื่อพัฒนาปรับปรุงพัฒนานะลดเสียงรบกวนลูกค้าลองใช้ดูพี่เนาะ สี่เส้นหมื่นเก้าลูกค้ามาเอาอะไรเนาะเนี่ยลูกค้าพี่ๆหาเยอะมากหาเยอะมากก็คือหาล้ออะไรหาล้อก้ามปูหาล้อก้านวายเนี่ย ลูกค้าเห็นหรือเปล่า ยังไม่เห็นอืม นี่ใช่ไหมลูกค้า เยอะมากไม่มีลูกค้าเพราะว่ามันมีรุ่นใหม่มาแล้วนะคะรุ่นใหม่ก็จะเป็นตัวอย่างที่พี่เห็นเนาะก็ให้ยึดตามรถรุ่นปีปัจจุบันไปนะคะฝั่งนี้จะเป็นล้อ อีซู กับล้อ รีโวนะคะ รีโวตัวขอบสิบหกจะเป็นรุ่น standard เนาะ อีซู ขอบสิบหกจะมีตัวนี้ลูกค้าเป็นรุ่นเริ่มต้นเป็นรุ่นอ่า เริ่มต้นเลย สองหนึ่งห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบหก ค่ะสเปคยางที่ติดมายางปี สองพันยี่สิบสี่ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทพี่เอาของเก่าของเดิมหักเทิร์นไปสดได้นะลูกค้าค่ะและรุ่นนี้เนาะสามารถใส่กับนะคะรถตู้นะคะรถตู้ก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มก็คือต้อง milling milling บ่านะพี่นะขยายบ่าออกนิดนึงเนาะลูกค้าค่ะก็จะมีรีวิวให้พี่ชมอยู่ถ้าเกิดว่าลูกค้าสนใจก็ทักแชทหาแอดมินได้เลยว่าใส่รถตู้แล้วหน้าตาจะเป็นแบบไหนนะคะได้เลยลูกค้าทักแชทไปนะพี่ๆนะคะตัวนี้ก็จะอยู่ หนึ่งหมื่นหกพัน เนาะลูกค้าของเก่าของเดิมหักเทิร์นไปส่วนลดได้ยางปี สองพันยี่สิบสี่ นะมีตัวนี้ตัวเดียวลูกค้า X Series หมด เอ่อตัวท็อปที่เป็นแม็ก two-tone หมดลูกค้านะคะ แล้วก็อะไรอีก Mazda Fighter Chevrolet นะคะเอ่อ Chevrolet นิสสัน Big M อ่ะยางขอบสิบแปด ยางขอบสิบแปดอ่าโอเค <laughs> น้องเขาบอกว่าพี่ต้องการอะไรครับนะพี่ต้องการให้บอกว่าใช่ครับ พี่ชิดยางขอบสิบแปด เออโอเค <laughs> เป็นไงลูกค้าหนูโหดปะพี่ว่าหนูโหดปะเออนะคะ <laughs> ตัวนี้จะเป็นรีโวลูกค้าขารีโวตัวเตี้ยตัว standard มียางครบทุกคู่ตัวเลยนะคะมี Bridgestone เนาะมี Bridgestone มี Dunlop แล้วก็มีมิชลินลูกค้าค่ะยางคู่ตัว Dunlop จะอยู่ที่หนึ่งหมื่นสี่พันห้าอุ้ยลูกค้า ลูกค้าหนูขอโทษ หนึ่งหมื่น ห้าพันห้าร้อยบาทยางคู่ตัว Dunlop นะคะถ้าเกิดว่าเป็นยางคู่ตัว Bridgestone มิชลินอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ลูกค้ายางปีสองพันยี่สิบสี่เนาะถ้าเกิดว่าหนูสับสนราคาพี่อย่าว่าหนูเลยนะเพราะว่ามันมียางปลายปียี่สิบสาม ยี่สิบสี่นะลูกค้าต้องต้องต้องจำเก่งนะพี่ๆแล้วของแบบมีเยอะมากเลยอะบางทีเนี่ยคือแบบ อืม อืออือนั่นคืออะไรน้อง ขอโทษพี่ ขอโทษลูกค้านะคะบางทีหนูจำไม่ได้จริงๆบางทีราคาแบบสับสนมันแบบมียางปลายปียี่สิบสามนี้ขึ้นยี่สิบสี่ราคาไม่เท่ากันนะลูกค้า เออแล้วก็อันนี้อันนี้เป็นยาง Bridgestone ลูกค้าหมื่นเจ็ดสัปดาห์ใหม่มาก สิบหกสองสี่ลูกค้าขาใส่รีโววีโก้ตัวเตี้ยได้เลยตัวนี้จะเป็นใช้ในงานเชิงพาณิชย์นะบรรทุกได้คือคือสองตันก็คือรับได้สบายๆเลยพี่ขามีน็อตแท้แถมให้ด้วยลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดใช่ไหมส่งฟรีไหมเอาไหมลูกค้า ส่งฟรีเนาะอืมทักมาหลังบ้านได้เลยนะคะลูกค้า ดูสิ ดูซิจะมีคนทักมาหรือเปล่า ไม่ทักหรอกครับเพราะว่าเมื่อวานผมเพิ่งไปเปลี่ยนมา <laughs> ไปเปลี่ยนที่ไหนคะพี่เออไปเปลี่ยนแถวบ้านครับ <laughs> เออ อันนี้อะไรก่อน หนึ่งแปดห้าหกสิบสิบห้าลูกค้าค่ะเป็น Bridgestone Ecopia มียางใหม่เหลือชุดเดียวอ่ะลูกค้าน่าจะเหลือชุดเดียวแล้วนะใครที่ใช้รถเก๋งลูกค้าจริงๆน่าจะมีชุดเดียวแล้วเขาถึงเอามาไว้ตรงนี้นะคะ Bridgestone Ecopia พี หนึ่งห้าศูนย์ หนึ่งแปดห้าหกสิบ อาร์ สิบห้า ยาริซิตี้วีออสเนาะสี่เส้นอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย บาทลูกค้าค่ะสี่เส้น เก้าพันห้าร้อย บาทรวมติดตั้งใส่ถุงให้เรียบร้อยเลยนะ มีสินค้าหนึ่งชุดแล้วนะคะลูกค้า ถ้าเป็นเดตันยังมีเดตัน ห้าพันห้าร้อย ค่ะพี่เดตัน ห้าพันห้าร้อย เนาะ ใกล้กันนี้จะเป็น สองหนึ่งห้าหกห้า อาร์ สิบหก นี่เลย อ่ะพี่ๆรถตู้พี่ๆรถตู้หรือใช้กระบะ บรรทุกบรรทุกหนักนะคะไม่เกินสองตันในราวๆนี้เนาะแนะนำน้องมียางใหม่ในราคาพิเศษค่ะ Bridgestone Duravit อาร์ หกหนึ่ง บรรทุกได้ดีเยี่ยมนะคะแล้วรุ่นนี้ก็คือสมรรถการขับขี่คือดีเกาะถนนได้ดีนะคะตัวนี้สี่เส้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทลูกค้าเป็นโปรโมชั่นรวมเทิร์นยางเก่าโอ้โห สัปดาห์นะคะสองเก้าสองสี่แน่เลยชุดนี้นะคะมีใหม่กว่านี้ไหมครับน้องหนูหาก่อนนะ ลูกค้าหนูหาก่อนนะ น่าจะใหม่สุดนะพี่สองเก้าสองสี่ในใหม่สุด เพราะว่ามันเป็นล็อตเดียวกันลูกค้านะคะสี่เส้น หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทเท่านั้นลูกค้ารวมติดตั้งใส่ถุงให้เรียบร้อยเลยลูกค้าอยากดูตัวไหนอีก